ตัวอย่าง 4.28 นะครับ จงหาว่าอนุกรมตัวนี้ ลู่เข้าหรือลู่ออกนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ integral test เหมือนกันนะ ขั้นแรกนะครับ ขั้นแรกให้ f(x) นะครับเท่ากับ 4 ส่วน x กำลัง2นะ พอให้แบบนี้แล้วนะครับ ดังนั้น นะครับ f ต่อเนื่อง นะ บน ช่วงปิด 1 ถึง infinity นะครับ ตรงนี้ชัดเจนเพราะว่าฟังก์ชันนี้นะครับ มันจะหาค่าไม่ได้ที่ x เท่ากับ 0 แต่ทีนี้ x ของเราเนี่ยเราต้องการเฉพาะที่ x มากกว่า หรือเท่ากับ 1 นะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็โอเคใช้ได้นะครับ x กำลัง2ต่อเนื่อง ส่วนกลับของ x กำลัง2ก็ต่อเนื่องนะครับ ทีนี้พิจารณา อนุพันธ์มันนิดนึงนะครับ อนุพันธ์ของมัน สังเกตว่า f prime x นะครับตัวนี้ นะมันก็คืออนุพันธ์นะครับของ 4 ส่วน x กำลัง2นั่นก็คืออนุพันธ์นะครับของ 4 คูณด้วย x ยกกำลังลบ2นะครับ นั้นตัวนี้ดิฟออกมาก็จะได้เป็นลบ2 x ยกกำลังลบ3นะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับลบ8นะครับส่วนด้วย x ยกกำลัง3นั่นเองนะครับ ทีนี้ลบ8นะครับส่วนด้วย x กำลัง3แน่นอนว่าค่ามันน้อยกว่า0น้อยกว่า0เมื่อไหร่นะครับน้อยกว่า0เมื่อ ก็ต้องบอกเขาให้ชัดเจนนะครับน้อยกว่า0เมื่อ x มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ1นะครับ ดังนั้นก็ได้2อย่างนะครับตามที่ทฤษฎีเขาต้องการละก็คือต้องการความต่อเนื่องนะครับและต้องการว่าตัวเนี้ยเป็นฟังก์ชันลดเขียนบอกเขานิดนึงดังนั้นนะครับ ดังนั้น f ค่าลดลง ค่าลดลงเมื่อ x นะครับมีค่ามากกว่าเท่ากับ1พอได้2อย่างนี้แล้วนะครับอยากจะรู้ว่าอนุกรมนี้ลู่เข้าหรือลู่ออกก็ไปดูที่ improper integral ได้เลยนะครับ ดูที่ improper integral ของ f(x) dx นะครับ อินทิเกรตตั้งแต่ 1 ถึงบวก infinity ตัวนี้ตามนิยามนะครับจะมีค่าเท่ากับลิมิตของ b ไปที่ infinity นะครับ ของ integral ตั้งแต่ 1 ถึง b f(x) ในที่นี้ก็คือ 4 ส่วน x กำลัง2แล้วก็ dx นะครับ ตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องทดเลขนิดนึงบางคนลืมไปละตัวนี้อินทิเกรตยังไงนะครับ ลองดูนิดนึงนะครับ ไอตัวนี้นะครับ integral 4ส่วน x กำลัง2 dx นะครับ integral 4ส่วน x กำลัง2 dx นะครับมันก็คือ integral 4x ยกกำลังลบ2 dx นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับ4 integral x ยกกำลังลบ2 dx ก็มีค่าเท่ากับ4นะครับคูณกับ x ยกกำลังลบ1ส่วนลบ1นั่นเองนะครับแล้วก็บวก c ด้วยนะ ดังนั้นตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับลบ4ส่วน x แล้วก็บวก c นะครับ คิดในกระดาษทดแล้วนะครับตัวนี้มีค่าเท่ากับตัวนี้ ดังนั้นก็แทนค่าลงมานะครับแทนค่าลงมา ดังนั้นตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับลิมิตนะครับ b ไปที่ infinity ของลบ4ส่วน x นะครับโดยขอบเขตของการอินทิเกรตนะครับก็ตั้งแต่1ถึง b นะ ดังนั้นตัวนี้นะครับดังนั้นตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับลิมิตนะครับ b ไปที่ infinity นะของ2เทอมลบกันนะครับเทอมแรกแทน x ด้วย b เทอมที่2แทน x ด้วย1นะ ดังนั้นก็จะได้เป็นลบ4ส่วน b นะครับลบด้วยลบ4ส่วน1นะครับ ดังนั้นตัวนี้ ก็มีค่าเท่ากับลิมิตนะครับ b ไปที่ infinity ของลบ4ส่วน b แล้วก็บวก4นั่นเองนะครับ เลข4ตัวนี้นะครับให้ b ไปที่ infinity ค่าก็ยังคงได้4แต่ว่าลบ4ส่วน b เนี่ยให้ b ไปที่ infinity ตัวนี้จะกลายเป็น0นะครับดังนั้นลิมิตนี้จึงมีค่าเท่ากับ0บวก4ก็คือมีค่าเท่ากับ4นั่นเองนะครับ improper integral ตัวนี้ ได้ค่าเป็นจำนวนจริงนะครับ ได้ค่าเป็นจำนวนจริงดังนั้นนะครับ improper integral นี้ ตั้งแต่1ถึง infinity ตัวนี้จึงลู่เข้านะครับ ดังนั้น อนุกรมที่เราต้องการนะครับก็คืออนุกรม4ส่วน k กำลัง2 k ตั้งแต่1ถึง infinity ตัวนี้จึงลู่เข้าเช่นกันนะครับ